ทุกคนนี่คือองุ่นไซมัตัดไซมัตัดที่เขาลองกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาลองกันเลย เอาสดๆเลยนะ นี่ไซมาตัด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  อืม หวานมาก อืม มันหวานมากนะ หวานแบบ ไม่ได้หวานแบบ จนแสบคออ่ะ มันหวานแบบ หวานฉ่ำอ่ะ จริง อืม สวย หวานมาก อืม